ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูโครงการดีๆ ที่จัดขึ้นโดยธนาคารกรุงเทพกันบ้างครับ ก็มีการจัดโครงการผู้กำกับน้อยซีซั่น2นะครับ ฟังชื่อแล้วก็น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวลองไปติดตามเรื่องราวนี้กันดูครับ
เชิญค่ะ
ธนาคารกรุงเทพต่อยอดความสำเร็จ จัดโครงการ Young Director Award ผู้กำกับน้อยปีที่ 2 เชิญชวนคนไทยสร้างคอนเทนต์ส่งเสริมการท่องเที่ยว และสนับสนุนสินค้าท้องถิ่น ดึงเอกลักษณ์และความโดดเด่นใน 8 จังหวัดเมืองรอง ได้แก่ ลำพูน พิษณุโลก ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ ชัยนาท จันทบุรี นครศรีธรรมราช และตรัง เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจระดับชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน หลังจากในปีที่ผ่านมา โครงการจานโปรด Episode ลับ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้ช่วยส่งเสริมความรู้ให้กับเยาวชน และยังได้ช่วยโปรโมทร้านเด็ดในชุมชนให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการและการท่องเที่ยว พร้อมกับได้ผู้กำกับน้อยคนแรกของประเทศไทยอีกด้วย ธนาคารกรุงเทพต่อยอดความสำเร็จ จัดโครงการ Young Director Award ผู้กำกับน้อยปีที่ 2
โครงการผู้กำกับน้อยนะครับ ปีนี้เราดำเนินการเป็นปีที่ 2 ต่อเนื่องจากปีที่แล้วครับ โครงการนี้มีที่มาจากท่านผู้จัดการใหญ่คุณชาติสิริครับ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยหลังจากโควิดเริ่มดีขึ้น ท่านก็อยากจะให้แบงก์กรุงเทพเนี่ยมีบทบาทในการช่วยเหลือชุมชน ปีนี้เป็นปีที่ 2 ครับ ปีที่2เนี่ยเราก็เรียนรู้จากปีที่แล้วพัฒนาก้าวขึ้นจากเดิม เปลี่ยนเรื่องจากเรื่องของจานโปรดเนี่ยมาเป็นเรื่องที่โปรดบ้าง ที่ท่องเที่ยวชุมชนในเมืองรอง ซึ่งคนไทยนะครับ เราก็ชอบไปหัวหิน พัทยา ภูเก็ต เชียงใหม่ แต่ความจริงเมืองไทยมีเสน่ห์ที่น่าหลงใหลอีกทุกที่เลยครับในเมืองรองต่างๆ เราก็เลยปรึกษากับทางพี่นนทรีย์พี่อุ๋ยนะครับว่าปีนี้อยากจะทำโครงการต่อเนื่องจากปีที่แล้ว แล้วก็เป็นที่มาของการทำประกวดผู้กำกับน้อยปีที่ 2 ซึ่งในปีนี้ก็จะมีความแตกต่างก็คือว่าปีนี้เราเชิญผู้กำกับใหญ่ 8 คนมาร่วมเป็น mentor เหมือนกับโครงการ The Voice ถ้า The Voice มีพี่เลี้ยงในการ train ในการสอน อันนี้เราก็จะมีพี่ผู้กำกับมาเป็นสอนว่าจะกำกับยังไง เลือกเรื่องยังไง แต่งเรื่องยังไง แล้วก็ส่งเข้าประกวดแข่งกัน
โครงการ Young Director Award ผู้กำกับน้อยปีที่ 2 กิจกรรมจะแบ่งเป็น 3 รอบ โดยรอบที่ 1 เชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและคนทั่วไปทีมละ 3 คน ส่งเรื่องย่อบทภาพยนตร์สั้นความยาว 5 นาที เพื่อคัดเลือก 25 ทีมเข้าสู่รอบที่ 2 ที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมหลักสูตรผู้กำกับน้อย พร้อมนำเสนอผลงานภาพยนตร์สั้น และคัดเลือก 8 ทีมเข้าสู่รอบสุดท้าย โดยทั้ง 8 ทีมจะได้ติวเข้ม และเรียนรู้ประสบการณ์ตรงจาก 8 ผู้กำกับมือทอง ประกอบด้วย คุณปรัชญาปิ่นแก้ว คุณก้องเกียรติโขมสิริ คุณก๊อฟธันวารินสุขพิสิทธิ์ คุณยันยงคุรุอังกูล คุณพัฒนะจีระวงศ์ คุณพิงลำพะเพิง คุณเอสโคมกฤษตรีวิมล และทีมผู้กำกับภาพยนตร์จักรวาลไทยบ้าน พร้อมลงมือถ่ายทำภาพยนตร์สั้นส่งเสริมการท่องเที่ยว 8 จังหวัดเมืองรอง
ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงเทพนะที่ยินดีและพร้อมที่จะสนับสนุนน้องๆผู้กำกับหน้าใหม่ที่เราเรียกว่าผู้กำกับน้อยนะครับในโครงการนี้นะครับแล้วก็โครงการนี้เป็นครั้งที่2แล้วแต่ว่าครั้งที่2นี่ก็ทำให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมน้องๆที่ได้คัดเลือกเข้ามา 25 ทีมในโครงการนี้ก็จะได้รับความรู้นะฮะแล้วก็ประสบการณ์จากวิทยากรหลายๆท่านทุกๆท่านทั้งในเรื่องของการเริ่มต้นคิดหาไอเดียนะครับเรื่องของบทภาพยนตร์เรื่องของการเตรียมงานสร้างเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์รวมไปถึง ขบวนการหลังการถ่ายทำคือ post production ในเรื่องของการตัดต่อนะฮะลงเพลงทำดนตรีอะไรทั้งหมดคือครบทั้งขบวนการของการทำหนังจริงๆแล้วก็สำคัญที่สุดคือเรามี mentor หรือพี่เลี้ยงระดับมืออาชีพทั้ง8ท่านนะมาคอยดูแลน้องๆทั้ง8ทีมสุดท้ายให้ได้หนังที่ได้มีคุณภาพมากที่สุดครับที่ดีมากๆอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ นั่นจะส่งผลทำให้น้องๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะได้รู้จักกับผู้กำกับหลายๆท่านในโครงการนี้นะครับเกือบรับ10ท่านแหละโครงการนี้เนี่ยอาจจะมองเห็นอาจจะเล็งเห็น ความสามารถของน้องๆแล้วก็อาจจะชักชวนสามารถที่ไปทำหนังในอนาคตข้างหน้าต่อไปได้เพราะฉะนั้นผู้กำกับน้อยในวันนี้เนี่ยเมื่อผ่านโครงการนี้แล้วอาจจะได้มีโอกาสเป็นผู้กำกับใหญ่ในต่อไปในอนาคตได้ครับ
ผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเพียงทีมเดียว จะได้รับตำแหน่งผู้กำกับน้อย พร้อมรางวัลบัวหลวงทองคำและเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 800,000 บาท โดยผลงานที่ผ่านการคัดเลือกจะถูกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ของธนาคารกรุงเทพ และสื่อพันธมิตรอีกมากมายอีกด้วย
ความรู้ที่ได้จากโครงการเนี่ยผมบอกเลยว่าหาที่อื่นไม่ได้ ผมว่าคนที่ได้เข้าสู่โครงการนี้คือคนที่โชคดีที่สุดกลุ่มหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเป็นผู้กำกับ โครงการนี้เราตั้งใจเลยว่า มีน้องๆหลายคนที่มีความฝันในชีวิตว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นผู้กำกับ แต่ ปัญหาของน้องๆเหล่านั้นก็คือว่าเขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เราก็ต้องล้มลุกคลุกคลานลองผิดลองถูก โครงการนี้ตั้งใจเลยครับว่าจะให้น้องๆเนี่ยมี shortcut มีทางลัดในการที่จะเป็นผู้กำกับได้ครับก็ความรู้เนี่ย เป็นเรื่องที่ 1 หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนรางวัลปีนี้รวมกัน 800,000 ก็น่าจะ เป็นแรงที่จูงใจ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งใจนะครับว่าเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะโฆษณาเผยแพร่หนังเหล่านี้ออกไปเชิญชวนให้คนเข้าสู่การเป็นท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆทางแบงก์กรุงเทพเราก็ตั้งใจครับว่าหนังสั้นเหล่านี้เดี๋ยวเราจะแปลงเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วย เพื่อที่ว่าจะได้ไวรัลทั้งเมืองไทยและต่างประเทศครับ
จริงๆแล้วการทำหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วถ้าเรานำเสนอเมืองรองในมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นเนี่ยมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนเนี่ยเดินทางออกไป เที่ยวที่นั่นไปใช้จ่ายใช้สอยไปพักที่นั่นนะครับทำให้เกิดรายได้ในท้องถิ่นมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้น้องๆมั่นใจในตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็หาข้อมูลเยอะๆนะครับ ศึกษาข้อมูลเยอะๆ แล้วก็ลงพื้นที่เยอะๆ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ ก็คิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะทำมันออกมาได้ดีนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับ หวังว่าในวงการบันเทิงในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีผู้กำกับเก่งๆเกิดขึ้น
โครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งพลังที่ร่วมสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวของไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ให้กับชุมชน พี่น้องในชุมชน และเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้ขยายตัวอย่างเข้มแข็ง สมดุล และยั่งยืนต่อไป และเป็นโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนใจและมีศักยภาพ ที่อาจจะก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของวงการภาพยนตร์ไทยในอนาคต
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ช่วยเพิ่มนะคะ ทักษะให้กับเยาวชนไทยนะคะ ต่อยอดความฝันอาชีพในอนาคตได้ พร้อมกับเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเมืองรองของไทยด้วยล่ะค่ะ